ทหารหนุ่มจัด 99 ขันหมาก มาสู่ขอแฟนสาว เพราะคำอธิษฐานของแม่ต้องมาแก้บนในวันแต่งงาน เมื่อวันที่ 30 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางเว็บไซต์ชื่อดังอย่างข่าวช่อง 3 ได้รายงานเกี่ยวกับงานแต่งสุดชื่นมื่นของคู่รักจังหวัดตรัง โดยเปิดเผยว่าขบวนขันหมาก 99 ขันหมาก พร้อมคนถือขันหมาก 99 คน ยืนเรียงแถวยาวเหยียดประมาณ 50 เมตร เพื่อมาสู่ขอนางสาวภาณีคงประสม อายุ 25 ปี ครูโรงเรียนวัดเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงฝ่ายเจ้าสาว รวมทั้งเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงด้านสิบโทชัชนันท์ชูชาติ อายุ 24 ปี สังกัดกองพันทหารม้าที่ 16 ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าบ่าวในงานนี้ ได้ยกขบวนขันหมากเดินเข้าไปในบ้านของเจ้าสาว โดยขันหมาก 99 ขันหมากนี้ ถูกนำไปวางจนเต็มลานหน้าห้องเจ้าสาว จนแทบไม่มีทางเดิน ซึ่งของภายในขันหมากจะเป็นขนมไทยต่างๆตามตำราโบราณขันหมากเงิน ขันหมากทอง มีสินสอดเป็นเงินสด 300,000 บาท และสร้อยทอง 2 บาท สิบโทชัชนันท์เผยว่าสาเหตุที่มี 99 ขันหมาก เนื่องจากก่อนที่ตนจะเกิด แม่ได้ตั้งอธิษฐานเอาไว้ว่า หากได้ลูกชาย วันใดที่เขาแต่งงานก็จะจัดขบวนขันหมากให้ 99 ขัน ยอมรับว่าเพิ่งมาทราบจากแม่หลังจากที่ขอฝ่ายหญิงแต่งงานแล้วพร้อมเผยว่างานนี้ต้องเตรียมล่วงหน้า 2-3 เดือน เพื่อจัดหาผู้ถือขันหมาก 99 คน ซึ่งมาจาก 3 หมู่บ้านให้มาช่วยทำให้พิธีเสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ